ฮะ ชื่อหยกนะครับนกหงหยกของเรา นกหงหยกคิดว่าคำตอบนี้มันคือ
คืออะไร คืออะไรคะ เอาไม้ใส่ปากดิ
คนคนข้างๆเขาบอกว่าฟังไม่ได้ยินอ่ะเราให้แก้ตัว
อ่าใครแก้ตัว
แก้ตัวกระซิบกระซิบนะเขาฟังไม่ได้ยินฟัง
อ่ากระซิบบอกต่อไปเลยค่ะ
อ่าเริ่ม อ่าเริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่ เกมแรกยังประหม่ากันอยู่ เดี๋ยวเกมต่อไปเราจะเอาช้างม้าวัวควายให้จับกัน เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ ไม่ชัดเจนต้องชัดเจนก็ต้องชัดเจน มันคือการสื่อสารกันบางทีคนคนคนแรกอ่ะเข้าใจมาตอบต่อมาต่อมาต่อมาทุกอย่างก็จะผิดเพี้ยนไปอ่ะเพราะฉะนั้นแถวที่สองแถวเรายาวสุดไงมันก็เลยเพี้ยนไปเรื่อย
อะไร ไม่เป็นอ่ะ
อ่าได้ยัง
อ่ะมาถึงคนสุดท้ายตอบได้เลยค่ะ
เอา เอาลืมอีก
อ้าวได้ยังคะ
ได้ยังครับอ่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดอะไรครับ
อ่ะตอบเลยค่ะ เอาไม้จับปากดิ
หนูยังไม่จับหนูต้องฟังเขาเขาว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนข้างว่าไง เพื่อนว่าว่าไง มันฟังไม่ชัดถามไม่ถามไป
เอากระซิบที่หูเพื่อน กระซิบที่หู
เออ
ลูกน้ำกระซิบจอ
พายกระซิบ อ่ะอันนี้อันนี้คุยกันเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย อ่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เออ อ่าอ่าคำตอบคำตอบ โอ้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ เดี๋ยวได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวเราจะแจกรางวัลคนชนะก่อนแล้วก็ตามด้วยคนรางวัลชมเชยไม่ต้องห่วงครับได้รางวัลทุกคน อ้าว เป็นรายการที่จริงรายการมันมีหน้าปัดเราไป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 แงะเองนะไปแงะไปเอง
เราแกะหน้าปัดออก
แจกทุกคนครับแจกทุกคนครับได้ทุกคนครับเดี๋ยวพี่อุ๋ยมีรางวัลชมเชยอะไรเล็กๆน้อยๆไหม อ่าพวงกุญแจนะเป็นพวงกุญแจนะครับ หกคนแถวก็ยาวสุดเลยหกคน เป็นพวงกุญแจตุ๊กตาน่ารักน่ารัก